เอาล่ะไปต่อกันดีกว่าคุณชนะ
ไปดูเรื่องราวนี้ครับคุณผู้ชมครับพิธีการล้างป่าช้า
โอ
ที่ไหนเขาก็ต้องจัดใหญ่
้ มีสายยาง
ไม่ใช่ล้างแบบนั้น
อ่ะ
ล้างป่าช้าก็เป็นพิธีกรรมที่เขาทำสืบทอดกันมานานแล้วแต่ว่าเขาไปล้างป่าช้ากันที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดขอนแก่นโอ้โหเจอเรื่องราวฮือฮา
ค่ะ ขนลุกไหม
ขนลุกมากๆแล้วเจอทีเดียวเจอถึง
ฮะ
4กุมาร
จริงเหรอ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวพาไปที่ไหนที่นี่ครับป่าช้าบริเวณสุสานมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สี่กุมารจริงเหรอ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิก็มากันเยอะครับมาจากมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศมาทำพิธีล้างป่าช้า
ค่ะ อืม
เพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งใหญ่หลังจากที่เขานั้นไม่ได้ทำกันมานานถึง24 ปี
อืม
ประชาชนที่มีจิตกุศลนะครับจากทั่วประเทศเขาก็ร่วมมาทำพิธีในครั้งนี้ด้วยก็คือมาร่วมกันขุดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ การขุดป่าช้าหรือที่ทางมูลนิธิเขาเรียกกันว่าขุดทอง
ค่ะ
แบบเนี้ย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเขา มีการนำร่างทรงมาก่อนนะ ร่างทรงเนี่ยเขาจะมาทำพิธีเปิดหลุม
อืม
โดยการชี้ไปที่จุดที่มีร่างคนเนี่ยฝังอยู่ด้วยการปักธงแดงลงไปเป็นจุดต่างๆแล้วมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อคุณผู้ชม ร่างทรงเขาไม่ได้เห็นหรอกว่ามีศพอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
ถูกไหมแต่เขาไปปักธงเอาไว้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปขุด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 ตามธงปรากฏว่าจุดที่ธงลงไปปักแล้วขุดมาเนี่ยนะพบศพทุกจุดทุกหลุม
อา
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
โอ้โฮขนลุก
เขาเล่ากันแบบนั้นนะ
ขนลุกอะ
มันเป็นเรื่องของ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นั่นนะครับแล้วก็ที่ฮือฮามากๆเลยโอ้โหคือการขุดพบร่างกุมาร4ร่าง
ใช่ ค่ะ
ก็คือเป็นชาย2หญิง2เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เรียกว่ากุมารทอง4องค์
อืม
ที่แปลกใจก็คือสภาพน่ะไม่เน่าเปื่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาขุดลงไปในหลุมเจอศพเนี่ยนะครับก็จะเจอแต่โครงกระดูก
ค่ะ อา
แต่เนี่ยเจอมาเป็นกุมารแล้วก็เป็นสภาพศพที่ยังไม่เน่าเปื่อยมันสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเอาละแต่คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่คุณผู้ชมสามารถไปร่วมกันทำบุญได้ก็คือในวันที่
ค่ะ ใช่
21 เมษายนนะครับเวลาสักประมาณบ่าย 2ที่บริเวณสุสานของมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศบ้านสะอาดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นไปร่วมสร้างกุศลแล้วก็ไปร่วมกันทำพิธีสวดอภิธรรมและทำพิธีฌาปนกิจต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะใครอยากจะไปร่วมบุญนะคะก็ไปกันได้นะคะวันที่21เมษายนนี้นะจ๊ะโอ้แต่ขนลุกเลยอะแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
จ้า ครับ ครับ